ค่ะสวัสดีค่ะนะคะมาพบกับครูน้ำค้างอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้เรามาเริ่มต้นนะคะในวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในระดับชั้นม.2 นะคะในหน่วยแรกนะคะเราทราบหรือไม่ว่าหน่วยแรกของม.2 เนี่ยเราจะพูดถึงอะไรที่ใกล้ตัวเรามากที่สุดเลยนะคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรคะระบบในร่างกายของมนุษย์ดังนั้นนะคะเรื่องนี้สำคัญมากนะคะถ้าใครสนใจเราสามารถที่จะเอาไปประยุกต์ใช้กับร่างกายเราเองได้ด้วยนะคะก่อนอื่นก่อนที่เราจะเรียนนะคะเรามาดูตัวชี้วัดกันก่อนสำหรับตัวชี้วัดในบทนี้ค่อนข้างหลายข้อแต่ทีนี้นะคะแต่ละข้อแต่ละระบบจะคล้ายๆกันก็คือว่าจะพูดถึงนะคะอวัยวะหน้าที่ของอวัยวะแล้วก็อะไรคะโรคที่เกี่ยวข้องการดูแลรักษานะคะระบบต่างๆให้มีความปลอดภัยดังนั้นนะคะแต่ละข้อนะคะก็จะพูดถึงระบบต่างๆเราจะไล่มาตั้งแต่ระบบแรกก็คือระบบอะไรคะระบบหายใจนะคะและถัดมาก็จะเป็นระบบขับถ่ายนะคะต่อไปก็จะเป็นอะไรคะระบบหมุนเวียนเลือดนะคะไล่ต่อไปก็จะเป็นระบบประสาทนะคะแล้วปิดท้ายด้วยระบบสืบพันธุ์ซึ่งในเรื่องของระบบสืบพันธุ์นั้นเราจะพูดถึงนะคะการอธิบายกระบวนการนะคะการตกไข่การมีประจำเดือนการปฏิสนธิการพัฒนาของไซโกตนะคะจนกระทั่งคลอดเป็นทารกอันนี้นะคะค่อนข้างสำคัญซึ่งนะคะเราจะให้ความสำคัญอีกด้านหนึ่งเนื่องจากว่าเราเป็นวัยรุ่นนะคะก็จะมีในเรื่องของอะไรคะการเลือกวิธีการคุมกำเนิดที่เหมาะสมกับสถานการณ์ที่กำหนดนะคะแล้วก็สุดท้ายก็คือตระหนักถึงผลกระทบนะคะของการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควรอันนี้สำคัญมากดังนั้นเรื่องนี้เนี่ยเหมาะที่สุดสำหรับวัยเรานะคะโดยการประพฤติตนให้เหมาะสม นะคะทุกสิ่งทุกอย่างทำงานร่วมกันทุกสิ่งทุกอย่างทุกๆระบบทำงานร่วมกันดังนั้นวันนี้เนี่ยเราจะไล่เลียงไปทีละระบบนะคะทีนี้เรามาดูโดยรวมของบทนี้ของหน่วยนี้กันก่อนก็คือระบบทั้งหมดนะคะระบบในร่างกายของมนุษย์นะคะครูอยากให้ดูภาพนี้ใครทราบบ้างว่าภาพนี้คือภาพอะไรบางคนบอกว่าเอ๊ะทำไมเป็นภาพขาวดำมีภาพสีไหมคะจริงๆแล้วนะคะสามารถมีภาพสีได้แต่ว่าภาพสีก็ยังไม่ชัดเจนก็จะเป็นในลักษณะรูปแบบคล้ายๆกันอันนี้เป็นภาพจากอะไรคะกล้องที่เราส่องคือการอัลตราซาวด์ก็คือการส่องทารกที่อยู่ในครรภ์อันนี้ยังไม่คลอดนะคะอยู่ในครรภ์นะคะส่วนใหญ่ก็จะส่องที่อายุครรภ์4เดือนนะคะ7เดือนนะคะก็จะเห็นประมาณนี้แหละค่ะ ส่วนใหญ่จะดูอะไรคะความผิดปกติของทารกแต่ว่าจะเห็นไม่ได้ชัดเจนนะคะที่จะเห็นชัดก็คืออะไรคะเพศอันนี้ระบุได้บ้างแต่ให้แน่ๆก็คือใช้วิธีการเจาะน้ำคร่ำจะเห็นได้ชัดเจนว่าเป็นเพศหญิงหรือเพศชายนะคะแต่คำถามไม่อยู่ที่ตรงนั้นตรงนี้จะถามว่าก่อนที่มนุษย์เราจะเป็นหนึ่งร่างกายหนึ่งคนจะต้องเริ่มต้นจากอะไรดังนั้นนะคะอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นแต่ไม่ใช่แรกสุดนะเรามีแรกกว่านี้นะคะคือจุดสตาร์ทเล็กๆกว่านี้นะคะวันนี้เราจะมาคุยกันตั้งแต่จุดเริ่มต้นที่เราจะเป็นร่างกายของเราในปัจจุบันนะคะเราจะเริ่มต้นจากจุดไหนนะคะ จะมีคำถามให้นักเรียนลองคิดนะคะนักเรียนลองคิดดูสิคะข้อที่1ถามว่าเซลล์คืออะไรมีหน้าที่อย่างไรนะคะเราอาจจะเรียนมาแล้วในระดับก่อนหน้านี้นะคะในเรื่องของเซลล์ถูกต้องไหมคะดังนั้นตอบทบทวนความรู้เดิมดูสิคะว่าเซลล์คืออะไรพร้อมลองตอบพร้อมกันว่าเหมือนที่ครูตอบให้ดูหรือเปล่านะคะเซลล์เป็นหน่วยที่เล็กที่สุดของสิ่งมีชีวิตดังนั้นสิ่งมีชีวิตอะไรก็ตามต้องสตาร์ทหรือเริ่มต้นจากเซลล์นะคะมีหลายชนิดมากนะคะที่มีหน้าที่แตกต่างกันรูปร่างก็แตกต่างกันตามไปด้วยนะคะเช่นอะไรบ้างเซลล์กล้ามเนื้อหัวใจนะคะทำหน้าที่อะไรคะกระตุ้นหัวใจและมีเซลล์อื่นๆอีกมากมายนะคะมีภาพให้เห็นถ้าใครไปค้นคว้าเพิ่มเติมจะเห็นได้ว่าเซลล์นั้นมีความแตกต่างกันมากเลยนะคะคำถามข้อต่อไปนะคะเนื้อเยื่อคืออะไรมีหน้าที่อย่างไรนะคะตอบก็คืออะไรคะเนื้อเยื่อคือกลุ่มของเซลล์ก็แสดงว่าเซลล์หลายๆเซลล์มารวมกันซึ่งรวมกันนี้มีเงื่อนไขว่าเป็นไงคะจะต้องทำหน้าที่เดียวกันเช่นอะไรบ้างเนื้อเยื่อกล้ามเนื้อนะคะก็จะเป็นอะไรคะมีหน้าที่ช่วยให้ร่างกายนั้นสามารถเคลื่อนที่ได้ทำงานได้นะคะมีการทำงานประสานต่อเนื่องกันนะคะแล้วมาที่ข้อที่3นะคะอวัยวะคืออะไรมีหน้าที่อย่างไร ตอบได้ไหมคะลองช่วยกันคิดดูซินะคะหลายคนบอกว่าพร้อมแล้วค่ะตอบเลยนะคะอวัยวะคือกลุ่มของเนื้อเยื่อหลายชนิดที่มาอยู่รวมกันทำหน้าที่เฉพาะร่วมกันนะคะทำหน้าที่เฉพาะร่วมกันเช่นนะคะเราจะมาดูว่าอวัยวะนั้นนะคะเช่นอะไรคะมีตับมีไตนะคะมีกระเพาะอาหารประมาณนี้นะคะต่อไปค่ะถ้าเป็นข้อที่4นะคะระบบอวัยวะคืออะไรมีหน้าที่อย่างไร คำว่าระบบแสดงว่าจะต้องมีมากกว่า1อวัยวะแน่นอนนะคะคำว่าระบบอวัยวะหมายความว่านะคะกลุ่มนะคะ อวัยวะต่างๆนะคะที่มาอยู่รวมกันหลายๆอวัยวะนะคะกลายเป็นระบบเช่นอะไรคะระบบหายใจระบบขับถ่ายระบบประสาทระบบหมุนเวียนเลือดนะคะระบบสืบพันธุ์และอีกหลายๆระบบที่ทำงานร่วมกันประสานงานกันนะคะประกอบกันเป็นร่างกายของสิ่งมีชีวิตนะคะข้อที่5เนี่ยถามว่านักเรียนรู้จักระบบอวัยวะในร่างกายของเราหรือไม่นะคะมันหมายความว่าอะไรเอ่ยนะคะลองดูสิคะระบบอวัยวะเป็นกลุ่มนะคะของอวัยวะที่ทำงานร่วมกันนะคะจะต้องเป็นไงคะทำงานร่วมกันนะคะก็คือส่งต่อไปเรื่อยๆประสานงานกันเป็นระบบเป็นขั้นตอนนะคะต่อเนื่องกันและสุดท้ายเนี่ยเขาถามว่าระบบอวัยวะในร่างกายมีความสัมพันธ์กันหรือไม่อย่างไรหลายคนเอ๊ะหรือว่าเขาต่างคนต่างทำงานแต่ละระบบนะ มาดูซิว่าใช่ไหมนะคะระบบอวัยวะนะคะต้องทำงานประสานกันทุกๆระบบเลยถึงแม้ว่าจะมีชื่อคนละชื่อแต่สุดท้ายแล้วทุกๆระบบจะทำงานร่วมกันนะคะและประกอบกันนะคะทั้งในร่างกายเราถ้ามีระบบใดระบบหนึ่งผิดปกตินะคะก็จะมีผลต่ออีกระบบหนึ่งทันทีนะคะทีนี้ เรามาดูสิคะว่านะคะในบทนี้หรือในเนื้อหานี้เราจะมีอะไรที่จะต้องมาทำร่วมกันนะคะวันนี้ครูจะให้นักเรียนแบ่งกลุ่มละ4คนนะคะเอาแบบคละความสามารถนะคะมองหน้ามองตาในห้องเดียวกันเราจะรู้กันเองเลยแหละว่าเราจะคละความสามารถกันยังไงนะคะเสร็จแล้วนะคะให้นักเรียนศึกษานะคะหน้าที่และตัวอย่างของอวัยวะที่อยู่ในระบบต่างๆในร่างกายของเราเนี่ยค่ะนะคะเสร็จแล้วมาบันทึกผลนะคะด้วยการอะไรคะด้วยการเขียนเป็นผังกราฟิกนะคะและแต่ละกลุ่มก็จะเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน นะคะช่วยเหลือกันช่วยกันจดเอ๊ะตรงนี้เธอหาอะไรมาได้บ้างนะคะอธิบายร่วมกันมานะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าภาระงานต่อไปเราจะต้องเอามาทำเอามาใช้อะไรนะคะ ทีนี้มีการทบทวนนะคะความรู้เดิมนะอย่างที่บอกก็คือว่าเราจะไล่เรียงให้ดูนะคะว่านะคะส่วนที่อะไรคะส่วนที่จะเป็นร่างกายของเราเนี่ยค่ะนะคะส่วนที่เป็นร่างกายของเราเราจะเริ่มต้นจากอะไรนะคะหลับตาไปยังเห็นภาพที่เป็นภาพอัลตราซาวด์อยู่ไหมคะดังนั้นเราจะมาอธิบายไล่เรียงไปทีละ step นะคะเริ่มจากอะไรคะเซลล์คืออะไรคะเซลล์เป็นหน่วยที่เล็กที่สุดของสิ่งมีชีวิตเช่นอะไรบ้างเซลล์เม็ดเลือดเซลล์กระดูกเซลล์กล้ามเนื้อเซลล์ประสาทนะคะถ้าเซลล์ชนิดเดียวกันทำงานร่วมกันนะคะเป็นเฉพาะอย่างเป็นกลุ่มเซลล์เราก็จะมาเรียกว่าอะไรคะเนื้อเยื่อนะคะเช่นอะไรคะเนื้อเยื่อกล้ามเนื้อเนื้อเยื่อประสาทนะคะกลุ่มเนื้อเยื่อที่ทำหน้าที่เฉพาะร่วมกันอีกเราก็เรียกว่าอะไรคะอวัยวะเห็นไหมคะเราจะสตาร์ทไปเรื่อยๆเป็นขั้นตอนเชื่อมต่อกันไปเรื่อยๆใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะคะเช่นอวัยวะอะไรบ้างลูกปากนะคะหลอดอาหารตับตับอ่อนซึ่งอวัยวะต่างๆเหล่านี้เนี่ยถ้าทำงานร่วมกันนะคะเราจะเรียกว่าเป็นระบบอวัยวะนะคะซึ่งระบบต่างๆยกตัวอย่างเช่นอะไรบ้างระบบหายใจนะคะระบบย่อยอาหารระบบประสาทนะคะและอีกหลายๆระบบที่ทำงานเป็นร่วมกันกลายเป็นร่างกายของสิ่งมีชีวิต1ชนิด1คน1ตัวนะคะอันนี้ก็คือเป็นลักษณะที่เราพูดถึงว่านะคะ1ร่างกายเราจะเริ่มต้นและประกอบกันเป็นร่างกาย1ร่างกายเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะคะภาพนี้จะเห็นชัดเจนมาก เอาง่ายๆเราไล่มาจาก step แรกนะคะเราเริ่มจากเซลล์เซลล์เดียวซึ่งนะคะเซลล์นั้นมารวมกลุ่มกันเราเป็นอะไรคะเนื้อเยื่อแล้วหลายๆเนื้อเยื่อมารวมกันกลายเป็นอวัยวะหลายๆอวัยวะมารวมกันกลายเป็นระบบอวัยวะสุดท้ายแล้วทุกๆระบบมารวมกันกลายเป็นร่างกาย1คนนั่นเองนะคะอันนี้จะเห็นได้ชัดเจนที่สุดเมื่อครูอธิบายไปปุ๊บแล้วมาดูภาพจะเข้าใจมากขึ้นนะคะทีนี้เรามาลองดูสิคะว่านะคะที่เราค้นคว้าไปเนี่ยนะคะกับที่เรากำลังจะเรียนรู้ต่อไปเนี่ยอะไรที่มีเพิ่มเติมหนูก็บันทึกลงไปนะคะเรามาดูนะคะแต่ละระบบอวัยวะต่างๆและหน้าที่สำคัญนะคะอวัยวะในระบบนั้นมีอะไรบ้างนะคะพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วมาเรียนรู้ไปพร้อมกันเลยค่ะ อันนี้คือ1ร่างกายนะคะเป็นภาพรวมก่อนนะคะแล้วเราก็แบ่งแยกออกไปทีละระบบค่ะไล่จากข้างบนสุดเลยนะคะระบบประสาทนะคะต่อมาเป็นระบบหมุนเวียนเลือดนะคะถัดลงมาเป็นอะไรคะระบบหายใจถัดลงมาอีกเป็นระบบขับถ่ายและท้ายที่สุดคืออะไรคะระบบสืบพันธุ์นะคะในร่างกายของคนเรามีมากกว่าระบบที่กล่าวมานี้นะคะแต่ว่าใน บทเรียนของมัธยมปีที่2เนี่ยเราจะเรียนในรายละเอียดนะคะตามระบบที่ครูกล่าวมาตรงนี้นะคะ เราเริ่มต้นจากระบบที่เราผ่านมาแล้วนะคะในเนื้อหาของชั้นประถมก็คือในเรื่องของระบบย่อยอาหารนะคะหลายคนเนี่ยจะนึกภาพตามว่าเอ๊ะอาหารเนี่ยเข้าไปสถานีไหนต่อไปแล้วไปสิ้นสุดที่ตรงไหนนะคะระบบย่อยอาหารเป็นระบบที่ทำหน้าที่ย่อยอาหารและดูดซึมอาหารนะคะเข้าไปสู่กระแสเลือด นะคะไปสร้างพลังงานต่อไปนะคะเป็นรายละเอียดปลีกย่อยไปแต่ว่าในระบบย่อยอาหารเนี่ยเราก็จะนึกภาพว่ามีอะไรคะเริ่มจากที่ปากถูกไหมคะแล้วไปที่หลอดอาหารไปที่กระเพาะอาหารนะคะมี ลำไส้เล็กทำหน้าที่ในการส่งเอนไซม์มีการอะไรคะมีการย่อยนะคะมีการย่อยอาหารในแต่ละอวัยวะนะคะมีถุงน้ำดีมีตับอ่อนที่ทำหน้าที่ประสานงานกันอันนี้จะเป็นระบบย่อยอาหารซึ่งเราเรียนไปแล้วในระดับนะคะก่อนหน้านี้นะคะต่อไปค่ะระบบหมุนเวียนเลือดนะคะระบบหมุนเวียนเลือดเป็นระบบที่ทำหน้าที่อะไรคะนำอาหารนะคะต่อเนื่องมาจากระบบเมื่อสักครู่นี้นะคะแล้วก็อะไรคะออกซิเจนไปยังเซลล์ต่างๆและนำของเสียออกจากเซลล์นะคะประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะเลือดนะคะหลอดเลือดเวนหลอดเลือด artery นะคะหัวใจม้ามและตับนะคะรายละเอียดเดี๋ยวเรามาเจอกันในหัวข้อต่อไปนะคะหลายๆหัวข้อเลยเพราะเราจะเรียนเกือบทุกระบบในร่างกายของเรานะคะต่อไปค่ะระบบหายใจนะคะระบบหายใจทำหน้าที่อะไรระบบหายใจทำหน้าที่นำแก๊สออกซิเจนเข้าสู่ร่างกายและกำจัดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะคะออกนอกร่างกายนะคะสร้างพลังงานให้กับเซลล์ประกอบด้วยอะไรลูกจมูกหลายคนบอกหายใจต้องมีจมูกแน่ๆนะคะแล้วลงไปเรื่อยๆนะไล่ไปเลยนะคะก็จะมีท่อลมนะคะ ปอดถุงลมในปอดนะคะหลอดเลือดฝอยที่อยู่รอบๆนะคะมีกระบังลมมีกระดูกซี่โครงทุกอย่างนะคะกระดูกซี่โครงตรงนี้เนี่ยนะคะก็จะมีการทำงานร่วมกัน นะคะมีการทำงานร่วมกันทั้งหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นอวัยวะที่อยู่นะคะในเนี้ยนะคะหรือในระบบอื่นๆก็จะทำงานประสานกันอย่างที่บอกว่าทุกๆระบบมีการทำงานร่วมกันนะคะทุกๆระบบมีการทำงานร่วมกันต่อไปค่ะระบบขับถ่ายนะคะซึ่งระบบขับถ่ายเนี่ยจะไม่ได้อยู่ในบริเวณเดียวกันนะคะระบบขับถ่ายเนี่ยเราจะแยกย่อยออกมาหลายๆส่วนมากนะคะซึ่งระบบขับถ่ายนั้นจะทำหน้าที่ในการขับของเสียออกนอกร่างกายนะคะซึ่งประกอบไปด้วยอะไรคะไตนะคะท่อไตกระเพาะปัสสาวะหน่วยไตต่อมเหงื่อผิวหนังปอดลำไส้ใหญ่แล้วก็ทวารหนักก็คือขับทุกอย่างที่เป็นของเสียออกนอกร่างกายนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะระบบสืบพันธุ์นะคะสิ่งมีชีวิตขาดระบบนี้ไม่ได้เพราะถ้าขาดระบบนี้นะคะสิ่งมีชีวิตบนโลกนี้ก็จะหายไปหมดเลยไม่มีการสืบทอดทายาทในรุ่นต่อๆไปนะคะดังนั้นระบบสืบพันธุ์จะทำหน้าที่ในการสร้างเซลล์สืบพันธุ์เพื่อที่จะสร้างรุ่นใหม่ๆนะคะก็จะแบ่งเป็นเซลล์สืบพันธุ์เลยคะเพศหญิงนะคะเราก็จะคือจะสร้างไข่ส่วนเซลล์สืบพันธุ์เพศชายก็จะเป็นการสร้างอสุจิหรือสเปิร์มนะคะอวัยวะที่เกี่ยวข้องก็จะมีอะไรบ้างลูกมีอัณฑะนะคะมีต่อมลูกหมากมีรังไข่มดลูกแล้วก็อวัยวะเพศนะคะอันนี้ก็จะถือว่าเป็นเรื่องที่หลายๆคนให้ความสนใจนะคะและค่อนข้างจะสำคัญในวัยของพวกเราด้วยนะคะ ต่อไประบบประสาทนะคะซึ่งระบบนี้สำคัญทุกๆระบบอย่างที่บอกใครบอกว่าเห็นคุณน้ำค้างบอกว่าสำคัญหมดเลยจริงๆทุกๆระบบมีความสำคัญเหมือนกันหมดเนื่องจากว่าเราขาดระบบใดระบบหนึ่งไม่ได้นะคะตรงนี้ระบบประสาทก็จะทำหน้าที่อีกแบบหนึ่งก็คือทำหน้าที่ควบคุมการทำงานของร่างกายนะคะโดยมีสมองเป็นศูนย์กลางนะคะแสดงออกทางพฤติกรรมต่างๆนะคะประกอบด้วยอะไรบ้างสมองนะคะไขสันหลังและนะคะอวัยวะรับสัมผัสต่างๆทั้งหมดเลยทั่วๆร่างกายนะคะอันนี้ก็คือเป็นลักษณะที่ control หรือควบคุมทั้งหมดในร่างกายของเรานะคะก็จะประกอบไปด้วยส่วนต่างๆดังนี้รายละเอียดเดี๋ยวเราไปเจอกันในหัวข้อถัดไปนะคะ ทีนี้จะเป็นระบบที่ สูงขึ้นก็คือระบบกระดูกนะคะเพราะว่าจะมีความละเอียดมากสำหรับเรื่องระบบกระดูกนะคะเป็นโครงสร้างของร่างกายนะคะป้องกันการกระทบกระเทือนของอวัยวะภายในนะคะประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะกะโหลกศีรษะกระดูกคอกระดูกอกกระดูกหลังก้นกบนะคะกระดูกแขนกระดูกขาแล้วก็สะบักอันนี้ก็คือเป็นโครงทั้งหมดเลยหน้าที่หลักเขาคือเป็นโครงของร่างกายนะคะและนะคะอีกอันนึงจะเป็นระบบกล้ามเนื้อนะคะตรงนี้จะควบคุมการเคลื่อนไหวนะคะแล้วก็เป็นแหล่งให้พลังงานแก่เซลล์ด้วยนะคะประกอบไปด้วยอะไรบ้างกล้ามเนื้อลายกล้ามเนื้อเรียบนะคะแล้วก็กล้ามเนื้อหัวใจนะคะทั้ง3แบบก็จะมีความแตกต่างกันไปนะคะ ตรงนี้จะมีระบบต่อมไร้ท่อเข้ามาด้วยนะคะเป็นระบบที่ทำหน้าที่สร้างฮอร์โมนก็มีความสำคัญกับการเจริญเติบโตและการทำงานส่วนต่างๆของร่างกายเช่นเดียวกันนะคะก็ประกอบไปด้วยต่อมไร้ท่อต่างๆซึ่งมีชื่อเรียกเยอะมากนะคะเดี๋ยวเราก็จะได้เรียนในระบบที่สูงขึ้นนะคะอันสุดท้ายที่เราจะพูดถึงก็คือระบบห่อหุ้มร่างกายนะคะก็คือเป็นลักษณะเหมือนเสื้อโค้ทเลยเป็นตัวที่หุ้มร่างกายของเรานะคะป้องกันการกระทบกระเทือนควบคุมอุณหภูมินะคะรับความรู้สึกสะสมอาหารนะคะซึ่งประกอบไปด้วยอะไรบ้างลูกผิวหนังนะคะหลอดเลือดขนนะคะแล้วก็ผมนะคะ ค่ะนะคะหลังจากที่เราได้เรียนรู้นะคะในเรื่องของระบบต่างๆไปแล้วนะคะครูอยากให้นักเรียนลองคิดดูว่าถ้าร่างกายมนุษย์ของเราเนี่ยค่ะนะคะเปรียบเสมือนโรงงานที่ประกอบด้วยเครื่องมืออุปกรณ์ระบบต่างๆเช่นอะไรบ้างหลายๆคนบอกอ๋อเทียบระบบนี้เป็นแบบนี้ใช่ไหมคะลองเทียบดูนะคะอันแรกเลยเช่นอะไรคะไตเปรียบเสมือนอะไรคะเครื่องกรองถูกไหมกรองของเสียนะคะผิวหนังเปรียบเสมือนเครื่องปรับอากาศก็คือเป็นไงคะดูแลเรื่องการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิใช่ไหมคะหลอดเลือดเหมือนอะไรคะเหมือนสายไฟฟ้านะคะระบบหมุนเวียนเลือดเหมือนอะไรคะระบบไฟฟ้านะคะและนอกจากนั้นก็จะมีอะไรคะระบบอื่นๆที่ทำงานร่วมกันดังนั้น1โรงงานจะต้องมีการแยกแผนกที่เป็นไงคะทำงานประสานงานกันอย่างเป็นระบบนะคะทีนี้นะคะนักเรียนที่เราช่วยกันศึกษามาแล้วเนี่ยลูกนะคะเราจะทำอะไรนะคะเรามาช่วยกันดูสิคะว่านะคะเราสามารถวางแผนนะคะออกแบบและเขียนในรูปแบบนั้นเป็นอะไรคะอินโฟกราฟิกนะคะที่จะทำให้เห็นภาพรวมของระบบต่างๆในร่างกายทั้งหน้าที่และอวัยวะที่อยู่ในระบบนั้นๆออกมานะคะโดยใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ครูคิดว่านักเรียนทำได้แน่นอนเพราะว่านะคะพวกเราเก่งกันอยู่แล้วเนาะในเรื่องของการใช้โปรแกรมต่างๆในคอมพิวเตอร์หรือใช้ในโทรศัพท์มือถือก็ได้นะคะทีนี้นะคะระบบต่างๆที่บอกมานะคะข้างต้นก็บอกว่าระบบนั้นเป็นไงลูกทำงานร่วมกันประสานงานตลอดเวลานะคะประสานงานกันตลอดเวลานะคะซึ่งจะทำให้ร่างกายเรามีความเจริญเติบโตนะคะดำรงชีวิตได้อย่างปกตินะคะและถ้าระบบใดระบบหนึ่งนั้นมีความผิดปกติอีกระบบอื่นๆที่อยู่โดยรอบที่ทำงานร่วมกันนั้นจะต้องได้รับผลกระทบแน่นอนนะคะเราจะต้องเรียนรู้แล้วก็รู้จักดูแลอวัยวะต่างๆให้มีความอะไรคะสำคัญเท่าๆกันนะคะสังเกตตัวเองว่ามีความผิดปกติตรงไหนนะคะแล้วก็ดูแลรักษาตัวเองนะคะ ทีนี้หลังจากที่เราเป็นไงคะ ทำชิ้นงานเสร็จแล้วเอามาทำไมคะมาช่วยกันนำเสนอนะคะแชร์หรือแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันในห้องเรียนนะคะว่าเราทำมาเนี่ยกับกลุ่มอื่นๆเป็นไงคะเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรเนื้อหาอาจจะเหมือนกันแต่ความน่าสนใจอาจจะต่างกันก็ได้นะคะแล้วก็มานำเสนอหน้าห้องเรียนดังนั้นสิ่งสำคัญก็คือว่าเราจะต้องมีการอะไรคะ เพิ่มทักษะในการนำเสนอในการอธิบายให้ชัดเจนนะคะแล้วก็ช่วยกันอะไรคะช่วยกันแก้ไขเราจะรู้จัก การเป็นผู้วิพากษ์ที่ดีก็คือเป็นการวิจารณ์อย่างสร้างสรรค์นะคะก็คือบอกว่าอันนี้แก้ไขนิดแก้ไขหน่อยน่าจะดีนะอันนี้จะดีมากเลยนะคะเราจะได้มองออกว่าการแก้ไขงานเป็นอย่างไรนะคะเสร็จแล้วเรามาร่วมกันนะคะเขาเรียกว่าโหวตใช่ไหมคะก็คือช่วยกันคัดเลือกนะคะผลงานที่ดีเด่นในห้องเรียนของเราและหลังจากนั้นเอาไปใช้ต่อลูกนะคะให้คนอื่นได้รู้นะคะได้อะไรคะได้เห็นในสิ่งที่เราศึกษามานะคะแล้วเพื่อนๆห้องอื่นก็จะได้นำไปใช้ได้ด้วยนะคะอันนี้ถือว่าเราได้เรียนรู้ได้ครบทุกกระบวนการของการเรียนนะคะ ทีนี้นะคะเรามาปิดท้ายด้วยคำถามนะคะคำถามมีอยู่ว่านะคะระบบในร่างกายของมนุษย์มีอะไรบ้างนะคะหลายคนก็จะบอกว่าโอ๊ยหนูจำได้ทุกๆระบบเลยนะคะต่อไปข้อที่2นะคะระบบในร่างกายของมนุษย์มีความสัมพันธ์กันอย่างไรนะคะเราพูดกันบ่อยมากย้ำกันบ่อยมากนะคะและข้อที่1เนี่ย เราตอบกันได้ไหมคะนะคะหลายคนบอกว่าหนูตอบได้ทุกๆระบบเลยนะคะระบบอวัยวะในร่างกายของมนุษย์มีอะไรบ้างนะคะยกตัวอย่างไปเลยค่ะระบบย่อยอาหารนะคะระบบหมุนเวียนเลือดระบบหายใจระบบขับถ่ายระบบสืบพันธุ์ระบบประสาทระบบโครงกระดูกระบบกล้ามเนื้อระบบต่อมไร้ท่อและอะไรคะระบบห่อหุ้มร่างกายนะคะหลายๆระบบบอกแล้วว่านะคะมันต่อเนื่องมาที่อะไรคะต่อเนื่องมาที่ข้อที่2ว่าระบบอวัยวะนั้นเป็นไงคะมีความสัมพันธ์กันอย่างไรเพราะอะไรคะระบบต่างๆมีการทำงานร่วมกันนะคะและมีความสัมพันธ์กันนะคะเราจะไล่ไปเรื่อยๆว่า1ร่างกายเรามีทุกๆระบบมาประกอบกันและในระบบนั้นก็จะประกอบไปด้วยอวัยวะหลายๆอวัยวะนะคะเจาะลงไปลึกเข้าไปข้างในในอวัยวะก็จะมีเนื้อเยื่อนะคะและเจาะลงไปข้างในเนื้อเยื่อก็จะเป็นเซลล์ที่เป็นส่วนประกอบที่เล็กที่สุดของร่างกายของเรานะคะเป็นไงคะในเรื่องนี้นะคะเราก็เรียนกันไปแล้วในเรื่องของระบบทั่วไปนะคะในร่างกายของเราเป็นภาพรวม นะคะและหลังจากนี้เราจะเป็นไงคะเราจะไปพูดถึงระบบนะคะต่างๆอย่างละเอียดกันอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะได้นำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันอันนี้สำคัญมากเนื่องจากอะไรคะเนื่องจากเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเรามากที่สุดนะคะเราได้ไปใช้มากที่สุดนะคะเอาละค่ะสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ